สวัสดีค่ะนักเรียนชั้น ป .หนึ่ง วันนี้มาพบกับ KruEve อีฟอีกแล้วนะคะ วันนี้วิชาภาษาไทยเราจะมาเรียนเรื่องสระอิ สระอินะคะอ่ะเรามาดูว่าสระอิของเรานั้นใช้ยังไง สระอินะคะเป็นสระเสียงสั้นอ่าชั่วโมงที่แล้วเราเรียนสระอะใช่ไหมคะสั้นเหมือนกันอิอ่าลองออกเสียงอิเห็นไหมสั้นนิดเดียวนะคะสระอินะคะเวลาเขียนจะเขียนไว้บนพยัญชนะเช่นพยัญชนะกอไก่นะคะเราจะเขียนสระอิไว้ข้างบนแบบนี้กออิกินะคะเวลาออกเสียงเช่นตออิติ ปออิปิ อ่านะคะ หรือกรณีที่มีพยัญชนะต้นสองตัวนะคะเช่นผอลออิผลิ สระอิจะอยู่ที่บนตัวพยัญชนะตัวที่สองนะคะอ่า เรามาดูว่าเขียนสระอิเขียนยังไงสระอิ เขียนอย่างนี้ค่ะหนึ่งสองอ่าอย่างนี้นะคะ ถ้ามีขีดข้างหลังแบบนี้ สระอะไรคะสระอีเสียงยาวนะคะแต่ตอนนี้เราอยู่ที่สระอิเพราะฉะนั้นสระอิไม่มีขีดข้างหลัง ไม่มีขีดข้างหลังนะคะสระอิเขียนแค่นี้นะคะอ่ะต่อไปค่ะเรามาฝึกอ่านกันนะดอเด็กสระอิสะกดว่าดออดอออีอีอ่านว่าดิ ตอเต่าสระอิสะกดว่าตออตอออีอีอ่านว่าติ ปอปารอเรือสระอิสะกดว่าปออปอรออรอออีอีปอรออิ ปริ อันนี้คือคำควบกล้ำนะคะปอรออิปิมีพยัญชนะต้นสองตัวนะคะอ่ะสะกดแบบสั้นๆดออิดิ ตออิติ ปอรออิปินะคะอ่ะทีนี้เรามาฝึก อ่านกัน ตออิติ บออิบิ ปออิปิ สออิสิ รออิริ มออิมิ นออินิ ทออิทิ ทออิทิ อ่า อ่าลองอ่านอีกรอบหนึ่งนะคะ ตออิติบออิบิปออิปิสออิสิรออิริมออิมินออินิทออิทิ อ่ะ ทีนี้เรามาลองมาฝึกอ่านในกรณีที่สระอิของเรามีตัวสะกดนะคะ กอไก่สระอินอหนูสะกดว่ากออกออีอี นออนอกออินอ กิน อ อ่างสระอิมอม้าไม้เอกสะกดว่าอออออีอี มออมออิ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 มไม้เอกไม้เอกเราเขียนแบบนี้ใช่ไหมคะ อ่านว่าอิ่ม ออิมออิมไม้เอก อิ่ม พอรออีกอพริก มีคำ มีพยัญชนะต้นสองตัวนะคะ พอรอสระอิ แล้วก็ตัวสะกดกอไก่ สะกดว่า พออพอรออรอ ออิอิ พอรออิ กอ พริก นะคะ กออินอกิน ออิมออิ่ม พอรออิกอพริก อ่า ต่อไปเรามาฝึกอ่านสระอิกันต่อค่ะ อ่า มาแล้ว ดออินอดิน บออินอบิน ชออิงอชิง ยออิงอยิง พออิงอพิง ชออิมอชิม รออิมอริม ยออิมอยิม จออิบอจิบ ดออิบอดิบ สออิบอสิบ ตออิดอติด บออิดอบิด ปออิดอปิด จออิกอจิก ต่อไปเป็นการฝึกอ่านประโยคนะคะ มอแอแมไม้เอกแม่ ซออือซือไม้โทซื้อ กออะกะปออิปิ แม่ซื้อกะปิ นอองอนองไม้โทน้อง ชออบอชอบ กออินอกิน กออะกะทออิทิ น้องชอบกินกะทิ นออกกอนก นกนะคะ นก รอองอรองไม้โทร้อง จออิบอจิบ ไม้ตีจิบ จออิบอจิบไม้ตีจิบ นกร้องจิบจิบ ลออิงอลิง อ่า นี่คือลิงนะคะ รอองอรองไม้โทร้อง จอเอียเจีย เจียกอเจียกไม่ตีเจียก จอเอียเจีย เจียกอเจียกไม่ตีเจียก ลิงร้องเจี๊ยกเจี๊ยก สออีงอสิงตอโอโต สิงโต นี่คือสิงโตนะคะ ขออูขู่ไม้เอกขู่ คออำคำ รออามอราม สิงโตขู่คำราม ผออึงอผึ่งไม้โทผึ้ง นี่คือผึ้งนะคะ บออีนอบิน ผึ้งบิน ผึ้งบินนะคะ อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ สระอิ ฝึกอ่าน ฝึกเขียน ทำใบงาน แล้วก็อย่าลืมอ่านในแบบเรียนเร็วด้วยนะคะ เจอกันสระต่อไปค่ะ วันนี้สวัสดี